สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพรมรถยนต์ backliners by eiproducts ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างต่อเนื่อง 20 ปีซ้อน วันนี้เรามาในรุ่นรถ HAVAL JOLION นะคะ เป็นตัวไฮบริด 2022 ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นมินิสปอร์ต กระดุมเล็กเน้นทำความสะอาดง่าย เซ็ต Full Option นะคะ ที่ลูกค้ากำลังชมอยู่ตรงนี้ เป็นด้านฝั่งคนขับ มีชิ้นคนขับ มีข้างเกียร์ มีใต้เบาะนะคะ และตอนที่สอง ชิ้นงานที่วางที่พื้นจะสอดเข้าไปใต้เบาะคนขับเลย แล้วก็มีชิ้นใต้เบาะตอนที่สองเพื่อกันเปื้อนด้วยนะคะ จะปูเต็มแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสังเกตค่ะ เราจะเก็บงานเข้าไปถึงใต้เบาะเลย ช่วงท้ายรถนะคะ กระโปรงท้ายรถ ลูกค้าเพิ่มออปชั่นแผ่นท้ายเพิ่ม รุ่นนี้เน้นทำความสะอาดง่ายค่ะ ลายกระดุม ด้านข้างใต้เบาะเห็นไหมคะ เราเก็บงานด้านข้างใต้เบาะทั้งหมดเลย พื้นเรียบ ด้านหน้าซ้ายค่ะ หน้าซ้าย เช่นกันวางพื้นข้างเกียร์ ใต้เบาะทั้งหมด ช่วงที่เป็นพื้นพรมนะคะ เราจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หากสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทาง LINE @backliners และ @eiproduct ได้เลยค่ะ HAVAL JOLION